เออ ได้เควสปลาคาร์ปเฉยเลย ธาตุล้ำค่าทั้งห้าไม้ ลองทำซะหน่อยสิ พูดกับจูโส่ยง้วย ยอดฝีมือเคยได้ยินชื่อของบุรุษอวลกลิ่นไหม ก็ต้องเคยได้ยินอยู่แล้ว เจ้าคงรู้สินะว่าที่เขามีชื่อนี้ก็เพราะจมูกเขาสูญเสียการรับกลิ่น ดมไม่ได้กลิ่นหอมใด จึงทุ่มเทปรุงกลิ่นสุคนธ์ที่ทำให้ร่างกายตนเองมีกลิ่นหอมหวนจางๆติดไปตลอดกาล เออ เหมือนเคยได้ยินนะ ข้าได้มาสูตรหนึ่ง ว่ากันว่าเป็นสูตรเครื่องหอมที่สามารถทำให้มีกลิ่นแบบเดียวกันกับบุรุษอวลกลิ่น ฝากเจ้าช่วยไปดูแทนข้าที ข้าเชื่อใจเจ้ามากที่สุดเลย <laughs> ในเมื่อคุณหนูใหญ่จูพูดเช่นนี้ ข้าน้อยก็ยินดีรับใช้ จำให้ดี สูตรเครื่องหอมนี้ต้องใช้พืชผลห้าอย่าง อย่างแรกคือบงกชวิญญาณ อาบหยาดฝนแรกแย้มในพื้นที่ฝนตกชุก อย่างที่สองคือบัวหิมะ ที่ผลิบานท่ามกลางพายุหิมะในพื้นที่อันหนาวเหน็บ อย่างที่สามคือผลไม้กลางทะเลทราย ที่ปรากฏให้เห็นเมื่อเกิดพายุทะเลทราย เติบโตอยู่ใต้ดินในโอเอซิสทะเลทราย อย่างที่สี่คือใบไผ่หิ่งห้อย ที่จะแยกแยะสีออกเมื่อเกิดฟ้าผ่ากลางสายฝน อย่างที่ห้าคือดอกเมเปิ้ลที่เปล่งแสงสีแดงระเรื่อยามต้องแสงจันทรุปราคา เจ้าพูดเยอะขนาดนี้ ข้าจำไม่ได้หมดหรอก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะไปหาพืชผลเหล่านี้ที่ไหนด้วยซ้ำ ด้วยความฉลาดหลักแหลมของยอดฝีมือจะต้องหาแน่นอน ขอคิดดูก่อน บงกชวิญญาณเติบโตในพื้นที่ที่ฝนตกชุก จะต้องพบได้ที่เจียงหนาน ยอดฝีมือนี่ฉลาดจริงๆ ในสูตรนั้นก็เขียนเบาะแสของที่อยู่พืชผลไว้คลุมเครือเหมือนกัน เจ้าลองเอาไปวิเคราะห์สิ เจ้าน่าจะเอามาให้ดูเร็วกว่านี้นะ เอาละ ข้าบอกสิ่งที่ข้ารู้ให้เจ้าหมดแล้ว ต่อไปต้องฝากยอดฝีมือด้วยนะ ไปที่เจียงหนาน ครุ่นคิด เจียงหนานกว้างใหญ่แบบนี้จะไปหาบงกชวิญญาณนั่นได้ยังไงกัน ขอดูเบาะแสหน่อยสิ ดอกบัวเหรอ มันก็ต้อง สูตรที่เกี่ยวกับสถานที่อยู่ของบงกชวิญญาณอธิบายว่า ไม่ไปตะวันออก ไม่ไปตะวันตก ไม่ไปเหนือ จงไปที่ทะเลสาบ ที่ใดในเจียงหนานจะตรงกับคำอธิบายนี้กัน ก็น่าจะต้องบินไปสินะ ที่ใดเหรอ มีไงมีดอกบัว ใช่เปล่า ไม่ใช่ อ้าว เจอแล้ว เก็บบงกชวิญญาณ เอ้า ใช้ skill เก็บในน้ำไม่ได้ เอาต้องยืนบนหินก่อน อยู่ไหนอีกอันน่ะ เบอร์ อยู่ไหนอีกอันละเนี่ย โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน อ๋ออยู่นู่น เอาไม่ใช่หรอ ใช่ดิ นี่ไง
加油！
ต่อมาต้องไปดินแดนอันหนาวเหน็บเพื่อเก็บบัวหิมะ ไปยังฉินซวน ปีนบนเขาไปตรงไหนอะ ร้านแถวนี้หรอ สูตรที่เกี่ยวกับสถานที่ที่มีบัวหิมะอธิบายว่าไม่ใช่หงส์ไม่ใช่พยัคฆ์แต่ไม่ใช่เต่าแต่เป็นมังกร ที่ใดในฉินซวนจะตรงกับคำอธิบายนี้กัน ให้ขึ้นไปบนลาน บนลาน บนลาน แถวนี้แหละ เมื่อกี้ว่านะ ใช่ลานข้างบนวะไปดูข้างบนกัน เจอบัวหิมะแล้ว ว่าแต่มันอยู่ไหนล่ะ บัวหิมะเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งที่พบเห็นได้น้อยมาก แต่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าบัวหิมะจะมีกลิ่นหอมเย็นบริสุทธิ์ขนาดนี้ วิถ้าเราถูกแช่แข็งเราก็จะได้ความสำเร็จด้วยนี่นา อุณหภูมิพายุหิมะ โอ้ พายุหิมะหยุดพอดี ต่อไปต้องตามหาผลไม้ในแดนโอเอซิส ไปยังเยี่ยนอวิ๋น ทะเลทรายเหลืองหมื่นลี้เยี่ยนอวิ๋นไม่รู้ว่าโอเอซิสที่ใดจะมีผลไม้เติบโตอยู่ ไปตรงนี้สินะ สูตรที่เกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ของผลไม้กลางทะเลทรายอธิบายว่า ไม่ใช่ตะวัน ไม่ใช่ดวงดาว อยู่ข้างจันทรา ส่องสะท้อนในธาราใส ที่ใดกันในเยี่ยนอวิ๋นจะตรงกับคำอธิบาย ถามผู้คุ้มกันดีกว่าว่าผลไม้กลางทะเลทรายอยู่ไหน พูดกับผู้พิทักษ์ อ้าว ผู้พิทักษ์อยู่ไส อ๋อ ในกองต้าซ่ง กลางทะเลทรายนี้มีผลไม้ขึ้นอยู่หรือไม่ เอ๋ ไม่ค่อยจะได้ยินคนพูดถึงผลไม้นี้เท่าไหร่ ผลไม้นี้ค่อนข้างหายาก เจ้าจะเอาไปทำอะไรงั้นเหรอ เพื่อนข้าไหว้วานมาเพื่อนำไปทำเป็นเครื่องหอมสุดพิเศษ งั้นข้าจะบอกเจ้าว่ามันแยกยังไงแล้วกัน เพียงแต่ เพียงแต่ เจ้าต้องมาสู้กับข้า ข้าตั้งปณิธานจะเป็นนายทหารที่เก่งกาจ จึงฝึกฝนตนเองไม่มีขาดตก รอเพียงคู่ต่อสู้ที่เหมาะสม เอ็งก็ตีกับคนอื่นสิโว้ย ได้ยินมาว่าวิทยายุทธศิษย์8สำนักช่างโดดเด่น เพียงแค่เจ้าประลองกับข้าจนหนำใจ ข้าก็จะบอกวิธีหาให้เจ้า เอาละ ลงมือได้เลย ยอดฝีมือมีทักษะยอดเยี่ยม การประลองครานี้คุ้มค่าเสียจริง เพื่อเป็นการขอบคุณข้าจะบอกวิธีหาผลไม้กลางทะเลทรายให้เจ้า ผลไม้นี้มีกลิ่นเฉพาะตัว แค่ตามกลิ่นไปก็เจอแล้ว ขอบคุณท่านมาก ไปเก็บผลไม้กลางทะเลทราย ผลไม้กลางทะเลทรายเติบโตใต้ชั้นทราย มีกลิ่นหอมยวนยาวร้อนแรง ใช้ร่วมกับบัวหิมะจะเกิดผลลัพธ์ที่น่าประหลาด จากนั้นต้องหาใบไผ่หิ่งห้อยที่พื้นที่อุดมด้วยไผ่กัน ไปยังปาชู
ดูแล้วเนี่ย มีแต่กลิ่นยาคูเลย
ดินแดนปาชูมีป่าไผ่มากมายจะเริ่มหาจากที่ไหนดีล่ะ ดูเบาะแสที่เขาให้มาก็แล้วกัน ค่ะบินลงไปตรงๆเลยนะ สูตรที่เกี่ยวกับสถานที่ที่อยู่ของใบไผ่หิ่งห้อยอธิบายว่า ไม่ใช่ราตรี ไม่ใช่อรุณ มัวเมากลางหมอกส่องไปป่าไผ่ ที่ใดในปาชูจะตรงกับคำอธิบายนี้กัน ใบไผ่หิ่งห้อยเป็นไผ่พันธุ์พิเศษพันธุ์หนึ่งซึ่งเติบโตพร้อมกับหิ่งห้อย จะมีกลิ่นหอมเหมือนไผ่ทั่วไปยกเว้นส่วนที่เรืองแสงได้ เจอแล้ว เหลือเพียงดอกเมเปิ้ลที่ยังหาไม่เจอ ในสวีไห่น่าจะมีต้นเมเปิ้ลอยู่เยอะ ไปดูที่นั่นดีกว่า ไปยังสวีไห่ ฮ่าเหมือนจะจำไม่ค่อยได้ว่าป่าเมเปิ้ลอยู่ตรงไหน พูดกับหญิงสาวที่บังเอิญพบ ตายละ เหมือนจะไม่ใช่กลิ่นนี้นะ แม่นาง ข้าขอถามอะไรหน่อยสิ แม่นาง แม่นาง ยอดฝีมือ ขออภัยด้วย ข้ากำลังกลุ้มใจอยู่ว่าจะทำยังไงกับซุปเนื้อนี่ดี ข้ากับสามีตกลงกันแล้วว่าวันนี้จะทำอะไรให้เขาทาน ข้าช่วยเจ้าเอง เจ้ามีวัตถุดิบที่ต้องการอะไรบ้าง ข้าได้สูตรมาแล้ว มีเนื้อไม่ติดมัน ไข่ไก่ ซอสเต้าเจี้ยวครบแล้ว แต่รสชาติเหมือนขาดอะไรไปสักอย่าง เหมือนจะมันมากไป ใส่ผักเข้าไปอีกจะช่วยลดมันไหม ยอดฝีมือพูดเหมือนกับเป็นนักปรุงมากฝีมือเลย พอจะช่วยข้าแก้รสหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่า <laughs> ก็แค่พอมีความรู้เรื่องการปรุงอาหารเท่านั้นเอง ข้าจะช่วยคุมเตาไฟให้ละกัน รบกวนด้วยล่ะ ทำซุปเนื้อ แม่นางลองชิมดู รสชาตินี้ใช้ได้ไหม รสชาติดีขึ้นมากเลย ขอบคุณยอดฝีมือที่ช่วยเหลือ จริงด้วย เมื่อครู่ยอดฝีมือมีเรื่องอะไรจะถามหรือ เพื่อนของข้าไหว้วานให้ตามหาดอกไม้ชนิดหนึ่งที่ชื่อว่าดอกเมเปิ้ล ที่สวีไห่มีป่าเมเปิ้ลมากมาย ไม่รู้ว่ามีดอกไม้ชนิดนี้หรือไม่ ดอกเมเปิ้ล เหมือนข้าเคยได้ยินสามีข้าพูดถึงตอนที่เขาไปทำงานในทุ่งสวีไห่ เขาบอกว่าใต้ต้นเมเปิ้ลนั่นมีดอกไม้สีแดงที่มีกลิ่นหอมประหลาด งั้นน่าจะเป็นดอกนั้นแหละ ขอบคุณแม่นางที่เล่าให้ฟัง ไปเก็บดอกเมเปิ้ล ตรงไหนอีกเนาะอ๋อนี่ไง ในที่สุดก็หาวัตถุดิบจนครบ ส่งเครื่องหอมพวกนี้ไปให้โส่ยง้วยดีกว่า พูดกับจูโส่ยง้วย คุณหนูใหญ่จู เครื่องหอมเหล่านี้ของเจ้าหาได้ไม่ง่ายเลยนะ ยอดฝีมือมากฝีมือนัก ข้าขอลองดมหน่อย ก่อนอื่นใช้กลิ่นดอกบัวหิมะกับดอกเมเปิ้ลเป็นหัวน้ำหอมแรก ผสมกับผลไม้กลางทะเลทราย ใช้ใบไผ่และใบเมเปิ้ลเป็นกลิ่นน้ำหอมหลัก ใช้กลิ่นหิ่งห้อยและกลิ่นชะมดเป็นกลิ่นน้ำหอมตัวท้าย จากนั้นใช้บงกชวิญญาณเพื่อให้กลิ่นคงอยู่ถาวร หอมมาก จะว่าไปคุณหนูใหญ่จู เจ้าไปหาสูตรน้ำหอมของบุรุษอวนกลิ่นที่ไหนกัน บอกไม่ได้ บอกไม่ได้ ความจริงแล้วสูตรนี้เกี่ยวข้องกับผู้อาวุโสในตระกูลข้าและสหายของเขามารุ่นสู่รุ่นแล้ว ทองแท้น้ำงาม พฤกษาตั้งกลางเขาสูงตระหง่าน สักวันเจ้าจะเข้าใจเอง งั้นกล่องสมบัตินี้ข้าให้เจ้าแล้วกัน ถือเป็นสินน้ำใจ จบ ได้อะไร ได้ตั๋วฟ้าทั้ง500ใบแน่ ได้ตำรา ได้เงิน 20,000 ได้ไอคอนประจักษ์ ก็โอเค ไม่ยาก เควสปลาคาร์ฟอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่ ทำกันเองได้ ง่ายๆค่ะ